สวัสดีครับผมอยู่กับผมคุอาคุ CH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าเวลา dungeon แลกของหรือว่า raid boss ที่มีให้แลกของอย่างเงี้ย เราควรแลกอะไรไว้บ้างนะครับผมที่เป็นของสำคัญสำคัญ dungeon แลกของเป็นยังไงก็อย่างเงี้ยครับผม dungeon ที่เวลามันมี crossover เนี่ย collab แล้วก็ที่เพิ่งหมดไปเมื่อวานใช่หรือเปล่าน่าจะเมื่อวานนะครับ เนี่ยมันมีให้เก็บแต้มแลกอย่างเงี้ยครับผม ผมจะมาแนะนำว่าสิ่งที่ควรแลกไว้นะครับผม คือถ้าเกิดไอ้พวกเนี้ยมา ที่แลกไว้เลยก็คือ1นะครับผม LB Stone นะครับ นี่ของจำเป็นนะครับผมต้องแลกนะครับ ถ้าเกิดมีอีเวนต์มาให้แลก พอแลก LB Stone เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะจำเป็นพวกอันนี้ต่อครับผม นี่ Awoken Stone นะครับ โอ้ 20,000 เลยเหรอ ประมาณอันนี้นะครับผม แล้วก็ หลักๆนะครับ พอได้ LB Stone ปุ๊บ Awoken Soul ต่อ แล้วก็นี่ครับผม พวกนี้เลย Dragon God พวกนี้ ทุกตัวเลยนะครับผม นี่ Demon Stone นี่ครับผม นี่ กุญแจครับสำหรับกุญแจนี่เอาเก็บไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับ สมมติว่าแลกไปเสร็จหมดแล้วปุ๊บ นี่ครับผม พวกคิตตัน พวกนี้มันใช้แต้มน้อยนะครับผม แล้วมันได้เยอะด้วย นะครับ แล้วก็พวกแร่นะครับผม ปึ๊บ เอาพวกไอเทมนี่ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องแลกนะครับผม แล้วก็นี่ครับ potion ครับผม แลกมาไว้ทำกิจกรรมนะครับนี่ใช่ดิแลกมาไว้ ช่วงกิจกรรมนะครับ ปึ๊บของพวกนี้จำเป็นนะ ต้องแลกไว้เลย แล้วก็พอเราแลกหมดแล้วปุ๊บเนี่ยใครจะเอามาแลกพวกหินนี่ก็ได้ครับผมหิน LB อาวุธ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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 เสร็จแล้วกุญแจเป็นอย่างสุดท้ายนะครับผมหรือใครจะมาแลกนี่ก่อนก็ได้ นี่ครับเรียงตามนี้เลยนะครับผม อย่างแรก หิน LB Stone 2 หิน Awoken Soul ปึ๊บ 3 นะครับ ไม่ขึ้นไปให้อ่ะ 3 ก็คือ นี่ครับผม น้ำยา 4 ก็จะเป็น นี่ครับผมพวก ของที่เอาไว้ EVO ให้กับตัวละครอ่ะ นะครับผม 5 จะเป็นหิน LB Stone 6 ก็เป็นกุญแจนะครับผม นี่เฮ้ยผมลืมไปผมอย่าลืมแลกพวกนี้ด้วยนะครับ <laughs> ลืมนับ นะครับผม สิ่งที่ไม่ควรแลกแบบถ้าเกิดเราไม่มีแต้มเหลือจริงๆ ก็คือพวกอาวุธนะครับผม เพราะว่ามันสามารถ drop ได้จากการฟาร์ม เนี่ยทั้ง3อันนี้เลย มัน drop ได้จากการฟาร์มนะครับ ก็เลยว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ต้องแลกนะครับผม เนี่ย ไอ้พวกนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะเนี่ย ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าควรแลกไหม แต่ที่จะเป็นก็ประมาณนี้ครับผม หิน LB แล้วก็ Awoken Soul นะครับ อ๋อแล้วก็ประกาศนะครับผม ประกาศไปลงในคลิปนี้เลย ผมจะย้ายมาทำคลิปต่อจากไปเนี้ยน่าจะเห็นจาก ID รองเป็นหลักนะครับผม เพราะอะไรนะหรือ เพราะทุกคนดูนี่สิครับ อะไรวะ ID รองนะ มีทั้งเบอร์วิก นี่กันนะ 2 มี God of Dragon Night Weaver 3 แทงเทพทีทิศ โอ้โห แล้วก็ 4 น้องนอน แล้วก็ 5 เนี่ยอโวเคนริเวียร่า 6 ไหนวะตัวที่ 6 นี่ อ่านไม่ออกนะครับผม <laughs> อ่านชื่อไม่ออก ผมเรียกน้องว่าฮินะแล้วกันเพราะ ฮินะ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  ว่า art ของน้องชื่อฮินะฮินะ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ นี่อีก ดุกอะไรนะชื่อมัน เนี่ยค้าง เนี่ยดุกเนี่ย คือแบบ อะไรวะ เฮ้ย ไอตัวพวกนี้ถ้ามันไปอยู่ที่ไอดีหลักผมนะ ก็คือแบบเทพแล้วไอดีหลักกูอะไรเงี้ยโอ้ขอโทษครับผมคำหยาบคำหยาบ ไม่ดีไม่ดี คือแบบโอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วผมก็จะมาทำคลิปไอดีรองเป็นหลัก เจอกันเตรียมตัวเจอกันได้เลย ก็คือ ID รองเป็น ID ที่ผมไม่ได้เล่นมาก คือที่เห็นเวล60 61 นี่คือแบบตอนนั้นคือเล่นแค่เอาเบอร์วิกเฉยๆ กับน้องริเวียร่าคือได้มาแบบงงๆ แล้วก็ตัว ฮิเอะ120 เนี่ยครับผมเนี่ยยังไม่ได้ LB เลยอ่ะ LB ไปแค่ฟิน เบอร์วิกน้องริเวียร่าตัวนี้ที่ยังไม่ได้ LB เลย ดูมันให้ตัวอะไรมาอีก โอ้โห โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ้อเกือบจบละ raid บอสนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยก็คือ หิน LB Stone ก่อนนะครับผม อันนี้ไม่มี อันนี้ไง นี่ Unit LB Stone นะครับ แล้วก็ค่อยๆเรียงขึ้นมาตามนั้น ผมเคยบอก แนะนำว่าให้แลกให้หมดเลยนะครับ ที่เป็นของบอสเนี่ย แล้วก็บอสมีอาวุธเทพด้วยนะครับผม นี่ตรง ไม่รู้ว่ามันจะเอามายังไงนะ เนี่ยอาวุธเนี่ย Light Sword เนี่ย HP 500 Attack 500 Def 500 Base Power 500 crit rate crit damage เพิ่มขึ้น 10% เนี่ย แล้วก็ 2,300 damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายกายภาพ เพิ่ม art guard ตัวเอง 5 นะครับผม cooldown แค่ 10 วิ cooldown แค่ 10 วิ เป็นยังไงล่ะครับ <laughs> คือเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลย แนะนำว่าให้ลงหาไว้นะครับผม ถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังลงไม่ไหวก็หาจอนปาร์ตี้เอานะครับผมประมาณ 1 ดาว 1-3 ดาวก็ได้ครับ เนี่ย ยังไงก็มีคนเปิด 1-3 ดาวเนี่ย ลงไปเลย เก็บแต้มค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปครับผม เนี่ยใช้ประมาณแบบใช้ให้มันหมดลูกแก้วนี้ก็พอแล้ว แล้วก็รอมันรีก็กลับมาลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยผม ตามหลักมือใหม่ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ